เฮ้ยเฮ้ยเอาอีไหนคืออีแบกคือแดงผิดปกติเลย จบ กี่กัน
เออ
พินกับแค้นใส่กัน เออ
โอ้ย
กระทืบดูกระทืบแป้น
นะ
กระทืบแป้นแล้วเร็วกระทืบแป้น ลำตังหวายบ่
เฮ้ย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 
อะไร
โอ้ยกับมาฟังจังหวะเนี่ย เขายาวแล้ว
ฟ้าเอ้ยฟ้าห้อง
หลายยาวแล้ว
ฟังคำทางเมืองกำ
กับยัง
กำไป
ไป อุบล
<laughs> กูเมื่อย นั่นอีหอยเอาหอมเอาบาทมาแล้ว ไม่แต่แพงงั้น
โอ้ยหมอลำหมอลำ
มาแล้ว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 
คอหักคอหักมาแล้วคอหักคอหัก อ๋อ
โอ้ย
เฮ้เฮ้
โอ้
เฮ้
ย
เฮ้
โอ้
เฮ้เฮ้
เต็มแล้วเก็บแล้วปวดลาย
แม่ ก็ต้องเอาดอกเขาได้บักหลายหมดแล้วเว้ย
เอ อ
ไม่เดี๋ยวบางคนจะบอกว่าดราม่าเอาบาทมาเล่นไม่ใช่นะอันนี้คือจับของขวัญกันเมื่อคืน
ไม่เห็นเมื่อกี้
ไม่ตาที่จับของขวัญกันเมื่อคืน
เออ
ฟ้าเอ้ยฟ้าห้อง
นี่จะ
เสียงจึมจึ
ก็จะฟังไผ่ฟังแค่หรือฟังอีนี่
ม
คุณว่าอาทิตย์หัวเราะ
กูจะฟ้อง
ว่าอาทิตย์หัว
วันนี้มโนราตัวที่8ก็ออกมาเล่นน้ำลงห้องที่ลงสา
สาธิตโด
เอ้ย
ย ลูกศิษย์คุณแม่จุ่มเย็น
ดีๆเนี่ย
คุณแม่ยังก่อน
คุณแม่จุ่มเย็น จุ่มเย็น
เฮ้ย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  อ๋อ
แม่ คนอื่นโอ้ยมันได้
เฮ้ย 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 เฮ้ย
แม่ไม่หมด
หาแต่ไหนหัวเนาะสู
หัวดีดี หัวดีดีเขาในหัวเขาเลยนะ
หาแต่ไหนหัว
แม่ดูลงตาได้ไหมเนี่ย
แต่แล้ว
เอาของไปเก็บก่อนแม่แป๊บนึง เดี๋ยวมาใหม่
รถเขาสตาร์ทแล้วตัว
โอ้ย แต่ละมือแต่ละเว้นเนาะ
แต่ละมือแต่ละเด มันนี่แกอุพยพสิขึ้นรถ เอาคือมีไฟคือมีไดเป่าผม คือมีไฟไดเป่าได มากินไอติมตาเศร้าครับ ป้าแม่คือกินหลายอันแท้
กินไหมอ่ะอยากกินไง
เนี่ย
บ่แล้วดอก
พี่มา โอ้ยคำนางเมิดสิล่ามโอ้ย
โอ้ย <laughs> โอ้ยบักขามเทศเป็นหมากไปโอ้คือว่ามี
มันลงฉาบมันบอกว่า
วายแม่ตันวายแม่
ทำไมอ่ะ
บักขามเทศ
เอาหันนี้เอาหันนี้ขันเว้าทำนั้นเว้าทำนั้นเดินดงเข้าป่าประดับประดาแต่งแล้วมันดามันงาม ลงชาไปเป่าน้ำบ่ได้ ก็เล่นปกติได้อยู่เล่น ทางถูกล่างนะ ตามโน้ตมันเลย
อันนี้รถกำลังจะออกแล้วนะคะทุกคน มื่อนี้เดินทางกับรถบัส อีกรอบหนึ่ง หลังจากที่เอารถส่วนตัวมาหลายวันนะฮะก็ ถึงเวลาเลิกงามยามดีขึ้นรถบัส เอาพออีกคันหนึ่งไปใส่เหรอ อีกคันหนึ่งไปใส่ ฮะ อ๋อบ่ แม่จะขึ้นรถคันไหน
แม่ นี่ไง จะตดเหรอแม่
798เหรอตุยละมั้ง นี่แหละตอนเย็นมันจะออก079เราก็จะขึ้นรถบัสนอนแล้วนะฮะทุกคน อีก200กิโลเมตรก็จะถึงที่หมาย
200หน่อย
200กิโลเมตร
อันนี้ไปแสดงไงครับ
บำเหน็จนรงค์ชัยภูมิ
ถ้าจะพูดเป็นเราความเป็นทหารหมอ หัว
อืม
ไปรักษา แต่ว่าเรื่องงานแต่ละแก้วละงาน ติดตาใส่ดู
ปาดยาลุงแหม มะม่วงทั้ง ผ่าเช็ดโตม่วงทั้งถังแฮะ
มามามาเมื่อกี้ มีนางรำนางฟ้อน
ปาดเสือข่อยกระม่วงเด้อเพีย เสืออุ้งอิงรัตนาพรแบรนด์
ให้นางรำพี่นุชเหรอ
ปาดหัวกล้องเข่า มาทาน เจ้านายรถเท่ากับจะทำการเดินทางแล้วบ๊ายบายไป
ไปรถเฮา
ขึ้นรถนอน เราจะพาขึ้นรถนอนนะพี่น้องแต่จะพาไปเมืองที่นอน เป่าอั่งเปานอนจะยังไงที่ไหนยังไงเมื่อไหร่ ที่นอนค่ะคุณแจ๋เค
สวัสดีค่ะกมลกมลกระดดหอม
สกระดอกระดอโทมโทม
กระดอทองโทม มิงประมิงปะประโอย จิงมะจิงมอยจิงมอย
ฉันอ่อนวิทยุท่านี้น่ะเหรอมาจับสลากมันจังได้ฟัง มันจะไว้ใส่บัดนี้
เอาไปท่านจะไปวัด ไปหนีวัด
ไว้นี่ล่ะ เคมันจะเอาไว้ถ้าใส่ของปลุกเสกมัน
อ๋อ
นะครับที่นอน นะครับ
ผู้ใดจับเดียบาท
อั่งเปาไง จับได้ปใบบาทมีเอ ครับพี่น้องคลิปนี้เท่านี้ครับพอกันไหมครับ